กลับมาแล้วครับไม่ได้ทำนานนะครับสำหรับฉาก เช็คคลีออนนะครับการปลุกดันชั้น 5 ของวากาบอน นะครับชั้น 5 มันคือธาตุไฟก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าตัวที่ใช้มีอะไรบ้าง ครับก็มีแวม damage มีฟักทองน้ำเป็นตัวแปรที่สำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ เป็น แฟรี่ควีนแสงนะครับแล้วก็เป็นตัววากาบอนธาตุอะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวไปดู rune แต่ละตัวกันเลย ก็ตามชั้นต่างๆจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ คีย์เนี่ยเป็น เจ้าตัวฟักทองน้ำนะครับพอไปถึงห้องสุดท้ายแล้วเนี่ย สำคัญมาก ก็ระหว่างทาง ก็ประมาณนี้ครับผ่านห้องแรกไปแล้วห้องที่2ดูจากรูปการก็รู้นะครับตัววากาบอลผมใส่ EX วากาบอลมันก็พื้นฐานนะมันตีตาม เลือดอยู่แล้วนะครับจะตีแรงตามเลือดแล้วก็ท่าแรกมันจะมีเกาะแตก ทำให้ ตีเสาตายง่าย เรียบร้อยสำหรับห้องบอสนะครับก็ให้ตีเสาขวาก่อนนะครับ เพราะว่าเสาขวาตีแรงมาก แล้วก็สำหรับห้องนี้นะครับถ้าแวมตายก็ไม่เป็นไรนะครับ คีย์อยู่ที่ฟักทองน้ำนะครับ เห็นไหมครับ ถึงแม้ว่าจะโดน บอสดูดไปตีนะครับฟักทองน้ำก็จะขโมยบัฟ ตอนขโมยบัฟฟักทองน้ำก็จะ เพิ่มเลือดตัวเองด้วยนะครับ เรียบร้อยเสาขวาเสาซ้ายแล้วก็มาตีตรงกลาง เห็นไหมครับ จะมีกงมีเกาะ ฟักทองพี่ก็ดึงมาหมด ให้มันได้อย่างนี้สิ ตึบตึบ เรียบร้อยก็ผ่าน แน่นอนครับ ถ้าแวมไฟยังอยู่มันก็จะเร็วกว่านี้ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวไปดูรูนกันเลยครับรอให้มัน จบก่อนนะครับ เรียบร้อยครับ เวลาก็จะอยู่ประมาณ นาที40ถึง2นาทีกว่า ระหว่างนี้เดี๋ยวพอมันวนไปเราไปดูรูนกันครับ มาดู rune กันเลยครับสำหรับตัวแรกนะครับ เป็นเจ้าตัว แวมสาย damage นะโดยรวมประมาณนี้นะครับ status ก็ไปดู rune กันเลยนะครับ แล้วก็ Artifact นะครับ status ด้านในนะครับ เอฟเฟกต์ตามนี้เลยครับ ตัวต่อไปฟักทองน้ำนะครับ ช่อง1นะครับ ช่อง2 speed ช่อง3นะครับ ช่อง4ผมไม่มี rune ผมเลยใส่ crit rate แต่มันก็แรงอยู่นะครับ เน้น speed ช่องนี้ ช่อง5นะครับ แล้วก็ช่อง6เป็น Attack นะครับ Artifact ผมยังตีไม่เต็มด้วย นี่ครับ เสริม Attack ทั้งหมดให้มันตีแรงๆนะครับ ต่อไป Fairy Queen ธาตุแสง ช่อง1นะครับ ช่อง2 speed ช่อง3 ช่อง4 HP เปอร์เซ็นต์ ช่อง5 แล้วก็ช่อง6เป็น HP เปอร์เซ็นต์นะครับ Artifact เป็น Defense แล้วก็ Defense เหมือนกัน ตียังไม่สุดนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือวากาบอลธาตุไหนก็ได้นะครับ แทนทางที่ดีผมว่าอัพขึ้น6ดาวก่อนมันจะได้ง่ายๆหน่อยนะครับ นี่ครับ ช่อง4เป็น HP ต้านทานนะครับ ช่อง5 แล้วก็ช่อง6เป็น HP เปอร์เซ็นต์นะครับ Artifact เป็น HP ทั้งคู่นะครับ ประมาณนี้ก็จะลงได้สบายๆ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะครับสำหรับเสาเดี๋ยวพาไปดูเสากันนะครับ เสาที่อัพก็ตามนี้เลยครับ อัพกระจายยังไม่เต็มอะไรสักอย่าง <laughs> ค่อยๆไล่เก็บไปครับ แต่เสาที่เต็มแล้วก็มีเสา speed crit dam แล้วก็ Attack ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Two three up.
นะคะกดไลค์กดแชร์ให้ป๊าป๊าด้วยนะคะ และกดกระดิ่งด้วยค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายและกดกระดิ่งด้วยค่ะ ดูสิเขาน่ารัก